นี่คือสุดยอดศิลปินที่เป็นศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนศิลป์ จิตรกรรม พุทธศักราช 2544 เป็นแรงบันดาลใจให้ใครๆ หลายๆ คนท่านคืออ.ถวัลย์ ดัชนีมาฟังเรื่องราวของท่านอกันวัยเยาว์ของอ.ถวัลย์ ดัชนีถวัลย์ ดัชนีมีแววเก่งวาดรูปมาตั้งแต่อายุขวบ กันยายน 2482 ทารกน้อยนามถวัลย์ ดัชนีได้ลืมตาขึ้นมาดูโลกที่จังหวัดเชียงราย เป็นจังหวัดที่ตั้งอยู่บนเนื้อที่สูงสุดของประเทศไทย ถวัลย์ยังกับรู้ว่าเมืองเชียงรายคือเมืองศิลปิน จึงเลือกเกิดที่เมืองนี้ ถวัลย์มีพี่น้องร่วมท้องเดียวกัน3 คนถวัลย์เป็นคนสุด ท้องมีพ่อเป็นข้าราชการกรมสรรพสามิต ถวัลย์เป็นคนหัวโตมาตั้งแต่เกิดเป็นเด็กหัวโตที่มีมันสมองอยู่ภายในเต็มเอียด จึงทำให้เป็นคนฉลาด เรียนเก่ง ทำอะไรก็เก่งไปหมด ถวัลย์มีแววเป็นนักวาดรูปตั้งแต่อายุ4 ขวบถวัลย์ได้หายตัวไปแม่เป็นห่วงลูก จึงรีบออกจากศาลาฟังเทศน์เพื่อไปตามหาลูก ต้องตามหาอยู่นาน จึงไปพบว่าถวัลย์กำลังใช้แท่งถ่านที่เก็บมาจากการหุงข้าวขีดเขียนกำแพงวัดอย่างเพลิดเพลินจนกำแพงที่มีสีสะอาดได้กลายเป็นจิตรกรรมฝาผนังของจิตรกรรุ่นเยาว์ไปโดยปริยาย แม่มองว่าลูกทำให้กำแพงวัดสกปร ก็เสียหายจึงใช้มือตีลูกเพื่อเป็นการสั่งสอนทำให้ลูกต้องตกใจสะอื้นไห้ ขณะนั้นได้มีพระสงฆ์รูปหนึ่งเดินผ่านมาพอดี จึงได้หยุดถามว่ามีอะไรเกิดขึ้น เมื่อรู้เรื่องแล้ว จึงพูดกับแม่เป็นภาษาเหนือว่า จางมันตะโยมละอ่อนมันคงบ่รู้อหยังบ่แน่วันหน้ามันอาจลุกเป็นนักวาดเขียนเอกของโลกก็ได้พ่อได้หอบหิ้วผ้าถวัลย์ไปเรียนต่อชั้นประถมที่โรงเรียนบุญบุญนิธิซึ่งตั้งอยู่ริมชายกว้านพะเยาแล้วย้ายไปเรียนต่อชั้นมัธยมต้นที่โรงเรียนพะเยาพิทยาคม เมื่อพ่อย้ายกลับเชียงรายจึงเข้าเรียนที่โรงเรียนสามัคคีวิทยาคม จนเรียนจบชั้นมัธยม 6 สมัยนี้คือมศ.ครูสอนศิลปะหรือสอนวาดเขียนคนแรกของถวัลย์ก็คือครูแสนสุวรรณตอนข้าพเจ้าไป ที่เชียงรายถวัลย์มีพรสวรรค์เป็นพิเศษ สามารถวาดรูปได้ดีตั้งแต่ยังเป็นเด็ก ขณะเรียนอยู่ชั้นประถมอายุแค่ขวบถวัลย์สามารถวาดตัวละครรามเกียรติ์ได้ทุกตัวทั้งๆที่แต่ละตัวมีรายละเอียดถ้าวาดไม่เก่งจริงจะวาดยากถวัลย์เป็นเด็กน้อมถ่อมตนพูดเก่งเรียนเก่ง บ้านของถวัลย์อยู่ใกล้กับโรงเรียนถวัลย์ชอบถือหนังสติ๊กมาตั้งแต่เด็กเพื่อมายิงนกเล่นตามประสาเด็กสมัยนั้น ที่ไม่ค่อยมีอะไรจะเล่นเหมือนสมัยนี้ถวัลย์เป็นเด็กมีน้ำใจชอบช่วยเหลือเพื่อนๆในห้องเรียนเกี่ยวกับวิชาวาดเขียนเสมอบางครั้งก็ช่วยวาด ให้เลยบางวันถวัลย์จะไปวาดภาพทุ่งนาภูเขาโดยหลวงถวัลย์ถนัดสเก็ตภาพได้ทุกอย่างปั้นก็เป็นหนอกเคยปั้นพระแล้วไปหลอกเพื่อนว่าเป็นพระเก่าเพื่อนก็เชื่อเพราะปั้นได้เหมือนของเก่าถวัลย์ได้เห็นกรุงเทพจริงๆสดๆก็ตอนที่ได้เข้าเรียนเพาะช่าง เหมือนเด็กน้อยเดินทางสู่โลกกว้างรวมเวลาเดินทางเฉพาะที่นั่งอยู่บนรถจากเชียงรายถึงกรุงเทพ ต้องใช้เวลาตั้ง27 ชั่วโมงเต็มถวัลย์เผยใจตอนที่เห็นกรุงเทพครั้งแรก ดังข้างต้นพร้อมกับถอนใจบอกทำนองว่าเหมือนต้องหล่นมาจากสวรรค์ เชียงราย แล้วจะต้องมาทนอยู่ในเมืองนรก กรุงเทพ ถวัลย์เล่าถึงตัวเองต่อว่าถึงกรุงเทพแล้วแต่ไปกระทรวงศึกษาธิการไม่ถูกต้องถามแม่ชี ซึ่งเดินผ่านมาพอดี ที่ต้องไปกระทรวงก็เพราะต้องไปรายงานตัวก่อนเข้าเรียนที่เพาะช่าง ถวัลย์หอบสัตว์มอภาระพรุงพรังแบบคนบ้านนอกเข้ากรุง ขณะถวัลย์เรียนอยู่เพาะช่างเขาจะใช้เวลาว่างไปศึกษาเรียนรู้นอกโรงเรียนเช่นที่ห้องสมุดบริติชเฮาซิลซึ่งตั้งอยู่ที่ตีนสะพานพุทธยอดฟ้าและไปที่ห้องสมุด ฝรั่งเศสและเยอรมันด้วย เรียนอยู่เพาะช่างแค่ปีถวัลย์สามารถพูดภาษาต่างประเทศได้ทั้งภาษาอังกฤษฝรั่งเศส และเยอรมันนับเป็นเรื่องเหลือเชื่อขณะเรียนที่เพาะช่างเขาคิดไกลไปถึงมหาวิทยาลัยศิลปากรและต่างประเทศถูกแล้วถวัลย์จะไม่ยอมหยุดอยู่กับที่จะต้องไปให้ไกลที่สุดที่จะไกลได้เพื่อจะได้เป็นช่างวาดรูปตามเป้าหมายในชีวิต อาจารย์จิตรบัวบุตรบอกว่าแกตามล่าผมปีไม่เคยเจอเลยเมื่อไม่นานมานี้ถามผมที่อเมริกาว่า ผมไปแอบอยู่ที่ตรงไหนผมก็บอกว่าวันนั้น อาจารย์จำได้ไหมที่ตามรอยเท้าผมแล้วผมก็หายไปใต้โต๊ะปิงปองผมก็ อยู่ตรงนั้นแหละเพียงแต่ว่าผมซุกตัวลงไปเอายางในรถจักรยานบังไว้แล้ว ผมก็เอาตัวสอดเข้าไปด้วยใจระทึกผมอยากถามว่าอาจารย์มาจับผมทำไมจริงๆแล้ว อาจารย์น่าจะเห็นใจว่า เราไม่มีหอพักแล้วผมมาจากเชียงรายอายุเพียง14 ปีแล้ว ผมจะไปที่ไหนผมไม่ได้ทำความเดือดร้อน ไม่ได้ขี้ตามถนนหรือเปิดไฟโรงเรียนใช้ตาผมจึงชินกับความมืดผมเหมือน นกเค้าแมวผมเคยอยู่กับที่มืดมาก่อน ผมจะกำหนดรู้เลยว่าก้าวกี่ก้าวแล้ว ผมจะเลี้ยวผมจำมุมได้ นับเป็นเรื่องประหลาดมากที่ครั้งหนึ่งถวัลย์ ดัชนีเคยอาศัยอยู่ตามซอกตึกสมัยเรียนหนัก หนังสือเมื่อมาถึงวันนี้สามารถมีบ้านของตัวเองทั้งที่ตั้งอยู่เมืองไทย และต่างประเทศถึง 40 กว่า หลังสารคดีประวัติชีวิต และผลงานอ.ถวัลย์ ดัชนีโดยคุณไมตรีลิมปรีชา ที่มาโดยเพจเจาะเวลาหาอดีต และ www.tapes.or.th